สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เซ็กที่ไทยแลนด์นะครับ วันนี้เราก็ มากันที่หมายเดิมอีกแล้วนะครับ หมายบ่อ ของที่บ้านนะครับ วันนี้วันที่3แล้วนะครับ ที่เรามา เฝ้าหมายนี้ ไม่รู้ว่า วันไหนจะได้ตัวนะครับ แต่ต้องเอาให้ได้ครับหมายนี้ ก็เดี๋ยวเช้านี้เรามา ลุ้นกันเหมือนเดิมนะครับ ขั้นแรกต้องลุ้นก่อนนะครับ <laughs> ว่าจะได้ยิงไหมนะครับ เรื่องได้ตัวนี้เอาไว้ที่หลังนะครับ หมายนี้นี่ ขึ้นค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวตามไปลุ้นกันเลยนะครับ เป้าแรกมาแล้วครับ ลุ้นกันนะครับวันนี้ โดดครับ น่าจะไม่โดด เงียบจัง อยู่ครับโอ้โห เพื่อนดูนะครับ นึกว่าไม่อยู่นะครับ โอ้โหอยู่ครับอยู่ โอ้ย อยู่นะครับ ลุ้นอย่าให้ขาดนะครับ <laughs> โอ้โหไม่มีอะไรมาเกี่ยวด้วยนะครับ เดี๋ยวออกที่โล่งครับ โอ้ตอนแรกนึกว่าไม่โดนนะครับ ยิงโดดเลยนะครับ ค่อยๆขึ้นนะครับ เกือบหลุดนะครับ แทบไม่ทะลุนะครับตัวนี้โอ้โห ดูไซส์นะครับ ดูลูกดอกเข้าเงี้ยงไปนิดเดียวเองครับ เนี่ยครับเงี้ยงเกือบหลุดเลยนะครับ เงี้ยงถึงตรงนี้เลยนะครับในตอนนี้ เดี๋ยวเราไปชั่งกันนะครับว่ากี่กิโลนะครับตอนนี้ อันนี้เป็นการบอกให้รู้นะครับว่า ยิงปลาแรดไซส์นี้ ยางเส้นเดียว ลุ้นเกินนะครับ น่าจะต้อง อย่างน้อย2เส้นนะครับถึง3เส้น อันนี้ถือว่ายิงโดนจุดนะครับมันถึงได้ ติดนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูอีกทีนะครับ เนี่ยครับ ปักอยู่นิดเดียวจริงนะครับ นี่ถ้า ดิ้นแรงนิดเดียวนี่เอาไม่อยู่เลยนะครับเนี่ย เมื่อกี้หวัดเสียวมากครับตอนลงไปเอา เนี่ยปักแค่นี้เองนะครับ มาเสียวสุดอาจจะด้วยระยะที่มันค่อนข้างไกลด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปชั่งน้ำหนักกันนะครับ เช้านี้ถือว่าไม่แห้วแล้วครับ เดี๋ยวไปชั่งกันนะครับว่าเท่าไหร่นะครับตัวนี้ นี่ให้ดูน้ำหนักนะครับ ย่อน3 กิโลไปนิดเดียวนะครับ ถึงว่านะครับลูกดอกนี้ปักเกือบไม่เข้านะครับ ก็คลิปนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับ หลังจากไปเฝ้ามา3 วันนะครับ ก็เดี๋ยว คลิปหน้าเราจะพาเพื่อนไปดูอะไรอีกก็อย่าลืมติดตามนะครับ สวัสดีครับ